มาตรการที่ออกมาทั้งหมดนะครับคนละครึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยครับคนที่ลงทะเบียนเราเที่ยวโดยการลงลงทะเบียนคนละครึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นขอให้มีคุณสมบัตินะครับว่าท่านมีรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทต่อปีในปีหกสองนะครับมีเงินฝากอยู่ในบัญชีธนาคารไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็ไม่เป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับไม่เป็นพนักงานประกันสังคมตามมาตราสามสิบสามนะครับหรือว่าไม่เป็นข้าราชการที่รับบำนาญนะครับท่านก็จะมีคุณสมบัตินะครับที่จะได้รับเงินตามโครงการนี้ถ้าอยู่ในโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับรอกดรับสิทธิ์เท่านั้นเองเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบคุณสมบัติว่าท่านมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ แล้วเงินก็จะไหลเข้าบัญชีของท่านนะครับตามวันเวลาที่เขากำหนด ส่วนคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันครับ เขาก็จะเติมเงินให้นะครับทุกคนนะครับผ่านบัตรและเราเอาบัตรนั้นไป รูดซื้อสินค้าที่ร้านฟ้าร้านธงฟ้าประชารัฐทำอย่างไรทำเหมือนเดิมทีนี้ก็มีคนบ่นมาว่าที่ร้านเหล่านี้ส่วนใหญ่ขายแต่ของแห้งนะครับข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องกระป๋องน้ำมันพืชอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเขาอยากซื้อหมูซื้อไก่บ้างซึ่งร้านพวกนี้เขาไม่ได้ขาย นะครับอันนี้ผมรับโจทย์มานะครับว่าจะบอกไปทางกระทรวงการคลังว่าจะขยับขยายจะทำให้เขาได้มีโอกาสได้ได้ไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านคนละครึ่งนะครับหรือว่าที่เพราะว่าคนถือบัตรคนจนเนี่ยไปเข้าคนละครึ่งเขาไม่ได้ไง นะครับเพราะเขาแยกทีนี้ร้านธงฟ้าไม่มีอาหารที่เขาต้องการหมูไก่ไม่มีนะครับแต่เขาก็อยากซื้อเหมือนกันไม่งั้นกินแต่ของแห้ง นะครับกินจนจะเป็นเบาหวานกันอยู่ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็เขาก็จะมีวิธีเอานี่ผมรับโจทย์มานี่ผมก็ประสานทางโฆษกกระทรวงการคลังนะครับท่านกุลยานะครับได้รับทราบปัญหาตรงนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนถือบัตรคนจนไม่ต้องทำอะไรเงินจะไหลเข้าไปตามวันเวลาที่กำหนดนะครับและท่านก็เอาบัตรไปรูดซื้อได้ ทีนี้คนที่ ไม่อยู่ในเกณฑ์ทั้งสองเกณฑ์ก็คือว่าเป็นเกษตรกรเป็นคนพิการนะครับหรือจะเป็นใครก็ตามมีอาชีพอิสระใดๆก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้เข้าโครงการคนละครึ่งสมัครแล้วก็ไม่ได้นะครับไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนเหล่านี้ถ้าไม่เป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจไม่เป็นข้าราชการอดีตข้าราชการที่รับบำนาญอยู่นะครับไม่เป็นลูกจ้างประกันสังคมตามมาตราสามสิบสามนะครับอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราชนะนะครับซึ่งเขาจะเริ่มลงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ไม่ต้องแย่งกันใครมีคุณสมบัติได้ทุกคน นะครับพอได้แล้วเนี่ยพอลงทะเบียนได้สำเร็จแล้วก็จะมีเป๋าตังให้ไปโหลดแอปเป๋าตังได้เป๋าตังได้เป๋าตังก็ก็จะเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าตังได้เข้าเป๋าตังปั๊บแล้วก็ไปซื้อสินค้าตามร้านไหน ร้าน ร้านตั้งแต่ร้านธงฟ้านะครับตั้งแต่ร้านคนละครึ่งนะครับร้านเราชนะเนี่ยไปซื้อร้านเหล่านี้ครับก็ไปซื้อได้กดเงินสดมันใช้ไม่ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เขาเติมโอกาสให้กับผู้ประกอบการที่จะเข้ามาลงทะเบียนร้านเหล่านี้ร้านเราชนะร้านคนละครึ่งนะครับ คนที่ขับรถแท็กซี่ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับรถ ตู้อ่าเอาสามรถนี้ก่อนนะตอนนี้นะเท่าที่ทราบเนี่ยนะ นะครับ สามารถที่จะ สมัครเข้าไป ในแอปเราชนะ นะครับในฐานะผู้ประกอบการผู้โดยสารขึ้นมาก็ก็สามารถที่จะจ่ายเงินผ่านแอปนี้ได้นะครับอันนี้ก็ถือโอกาสแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนะครับหรือว่าร้านค้าที่ลงทะเบียนร้านคนละครึ่งไว้แล้วนะครับอันนั้นก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวเขาจะมีแบนเนอร์เติมเข้ามาให้แล้วก็กดรับว่าเราเป็นร้านหมอร้านเราชนะด้วยนะครับหรือถ้าใครทำร้าน อยากจะเข้าสมัครร้านเราชนะ นะครับทีนี้เขาก็จะต้องรอเวลาลงทะเบียนนะครับถ้าจะไม่รอวันนี้นะครับก็ไปสมัครเป็นร้านคนละครึ่งไว้ก่อนพอสมัครร้านคนละครึ่งพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยเขาจะส่งแบนเนอร์มาให้ว่าท่านจะสมัครร้านเราชนะด้วยไหมถ้าด้วยก็กดรับเป็นร้านเราชนะเพราะฉะนั้นก็ทำได้ทั้งสองกรณีใครถือบัตรคนละครึ่งมาก็ เราขายให้ได้ใครที่ถือเป๋าตังเราชนะเราก็ขายของให้เขาได้ในร้านเดียวกันนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ